ท่านผู้ชมครับ คุณสมพรเนี่ยเริ่มต้นทำธุรกิจกับกิฟฟารีนได้ไม่นานนะครับ แต่ก็สามารถที่จะพิชิตรางวัลการแข่งขัน Junior Mini Rally Reward ท่องเที่ยวสิงคโปร์นะครับ คว้ารางวัลอันดับที่ 1 ในตำแหน่ง Gold Star แล้วก็ได้รับรางวัลเงินสดมูลค่าสูงถึง 100,000 บาทด้วย ต้องถามนิดนึงว่าคนเราเนี่ยอยู่ดีๆจะได้ที่ 1 เลยเนี่ยมันคงไม่ใช่เพราะว่าโชคช่วยนะฮะ แต่คงต้องเกิดจากวิธีคิด การทำงาน การวางแผน คุณสมพรเนี่ยวางแผนการทำงานยังไงฮะถึงคว้าเงินแสนจากรายการการแข่งขัน Junior Mini Rally Reward ท่องเที่ยวสิงคโปร์ครับ
ครับ การทำงานแหละครับก็หลักการทำงานจริงๆของทีมงานองค์กรผมก็คือการทำทีมคือการสร้างทีม
การทำทีมครับ
นะครับ เพราะว่านะครับพื้นฐานของการ เรียนรู้เนี่ยครับคือการสร้างคน
ครับ
พื้นฐานของการสร้างคนคือการสร้างงาน
ครับ
นะครับเราจะสร้างงานเราต้องสร้าง คนให้เกิดเป็นผู้นำก่อน
ครับ
แล้วผู้นำก็จะสร้างกลุ่มองค์กรก็จะเกิดยอดธุรกิจ
ครับ
ตามมาแล้วก็ความสำเร็จนะครับ
ครับ
เราก็จะได้มาแบบมั่นคง
ครับ
นะครับมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงด้วย
ครับ
ส่วนวิธีการทำงานนะครับเราก็ เริ่มต้นจากตัวเราให้แต่งตั้งให้ตัวเองเป็นผู้นำก่อน
ครับ
นะครับพอเราเป็นผู้นำเราก็นะครับไปค้นหาคนที่มีความต้องการที่เหมือนเรา
อืม
คนที่คิดเหมือนเรา
ครับ
อยากได้อยากมีเหมือนเรา
ครับ
นะครับก็ลงไปสร้างให้เขาเนี่ยเกิดภาวะความเป็นผู้นำ
ครับ
นะครับแล้วเขาก็จะเกิดมีองค์กรมีทีมงานเกิดขึ้น
ครับ
พอองค์กรทีมงานก็เกิดการซื้อกินซื้อใช้เกิดการขายเกิดขึ้นก็เกิดยอดธุรกิจ
ครับ
พอเกิดยอดธุรกิจนะครับก็ส่งผลให้เรามีรายได้มีความสำเร็จที่ยั่งยืน
ครับ
นะครับนี่คือหลักการที่ผมทำอยู่อาจารย์
วิธีการสร้างคนที่ว่าเนี่ยถ้าจะต้องเอาไปปฏิบัติเราสร้างคนด้วยเทคนิคไหน
สร้างตึกสร้างอาคารนะครับ เริ่มจากอิฐนะครับ
อืม
เหมือนกับถ้าสร้างคนเนี่ยเริ่มจากวิธีคิด
ครับ
นะครับ เราต้องไปปรับเรื่องของวิธีคิดของเขาก่อนว่าเขาทำงานทุกวันเนี่ยเขาต้องการอะไรในชีวิต แล้วงานที่เขาทำอยู่น่ะสามารถตอบสนองความต้องการเขาได้ไหม
ครับ
อย่างเช่นตัวผมเองนะครับผมรู้ว่าผมขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่10 ปีเนี่ยผมรู้เลยว่างานนั้นมันเลี้ยงชีวิตผมได้
อืม
แต่ผมต้องการอยากจะสร้างชีวิต
ครับ
นะ
เลี้ยงชีวิตกับสร้างชีวิตนี่ไม่เหมือนกันนะ
เลี้ยงให้ไม่เหมือนกันครับอาจารย์ก็คือ
งานบางงานมันเลี้ยงชีวิตแต่มันไม่ได้สร้างชีวิต
ครับ ครับทำให้เราอยู่ไปวันๆนะครับเหตุผลเพราะรายได้มันน้อย
ครับ
แต่เราแลกด้วยความสามารถทั้งหมดเวลาทั้งหมดชีวิตเกือบทั้งชีวิตเลยนะอาจารย์
ครับ
งานบางงาน แต่ งานอะไรล่ะที่มันตอบสนองความต้องการของเราได้ ก็ผมมาศึกษาที่เครือข่าย ผมต้องการอยากสร้างชีวิตให้คุณภาพชีวิตที่ดีแล้ว งานที่สร้างชีวิตให้เราได้ก็คือ งานที่เราไม่ได้ทำคนเดียว ไม่ได้เหนื่อยคนเดียว
ครับ
คือธุรกิจเครือข่าย
อืม
เพราะว่า งานเครือข่ายสามารถสร้างชีวิตผมได้
ครับ
ผมถึงตัดสินใจที่จะทำเครือข่าย
ครับ
คนนั้นถ้าเขาคิดเหมือนเราอาจารย์
อืม
งานที่เขาทำอยู่ดีไหมดีแต่สร้างให้เขามีคุณภาพชีวิตได้ไหม
ครับ อืม
นะครับ แต่วันนี้ถ้าเขาคิดว่าคิดเหมือนเรานะครับว่า งานเครือข่ายสร้างได้เขาก็ตัดสินใจ ทำเหมือนเราทำนี่คือเริ่มต้นจาก
อืม คือเขาต้องวิธีคิดเขาต้องแยกให้ออกนะ
วิธีคิด ครับ
ผมเองเนี่ยผมรู้เลยว่าผมไม่เคยไม่คือจริงๆรู้แต่พอมาชัดขึ้นจากคำพูดก็คือการหาเลี้ยงชีวิตกับการสร้างชีวิตเป็นคนละเรื่อง
ครับ
ถ้าคนเราจะทำธุรกิจนี้ได้ดีเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามาทำงานวันนี้ไม่ได้มาหาเลี้ยงชีวิตนะที่มาทำกิฟฟารีนเนี่ยคุณกำลังจะมาสร้างชีวิต
ชีวิต
ถ้าจะหาเลี้ยงเนี่ยทำอาชีพอะไรก็ได้
ครับ
แต่ถ้าจะสร้างชีวิตเนี่ยธุรกิจนี้มันมีความมั่นคงรอคุณอยู่
ครับ
ถ้าเขาคิดตรงนี้ได้
ครับวิธีการก็เกิดแล้วอาจารย์
วิธีการก็เกิด
วิธีการก็ง่ายนะครับก็เราไปนำเสนอเรื่องของสินค้า
ครับ
เรื่องของแผนธุรกิจผลตอบแทนความคุ้มค่า
ครับ
เรื่องของความสวยงามของกิฟฟารีน
ครับ
นะครับนี่คือเรื่องราวที่เราจะ วิธีการที่เราทำอยู่
ครับ
นะครับ
ถ้าวิธีคิดไม่ผ่านวิธีการก็ไม่มา
ครับอาจารย์
นะวิธีคิดต้องผ่านก่อนแต่ว่าพอเราจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยแน่นอนที่สุดเราต้องเรียกว่าทำทีมนะการทำเมื่อกี้นี่บอกว่าการสร้างคนนี่การทำทีมเนี่ยคุณสมพรใช้เทคนิคการสร้างพลังทีมยังไงทำยังไงให้ทีมธรรมดากลายเป็นทีมที่มีพลังมีความคึกคักมีความกระฉับกระเฉงมีความฮึกเหิมตลอดเวลา
ครับ ครับอาจารย์ ก็คือเริ่มจากทำความเข้าใจกับคนจากจุดเล็กๆอาจารย์คือคนหนึ่งคน
ครับ ครับ
ให้คิดเหมือนเราให้ทำเหมือนเรา
ครับ
มันก็จะเกิดเขา meeting ที่บ้านถ้าเขาไม่สะดวกมาที่
อืม
center นะครับ
จากกลุ่มเล็กๆนี่แหละนะ
กลุ่มเล็กๆนะครับ
ครับ
ก็ลงไป house meeting ไปปรับแนวคิดไปปรับวิธีคุยเรื่องวิธีการทำงานของพวกเราให้เขาเกิดความเข้าใจ
ครับ ครับ
นะก็เกิดเป็นกลุ่มย่อยตามบ้าน
อืม
หลังจากนั้นนะครับเราก็มี center ทุกวันเสาร์อยู่แล้วผมขยายงานที่ศูนย์สำโรงอาจารย์ก็มี
ครับ ครับ
center รองรับอยู่แล้ว เขาก็พาคนเนี่ยไป center นะครับ center เรารองรับอยู่แล้วแล้วก็ความรู้ความใจจาก
อืม
center เราก็ นัดมาทุกวันอังคารโรงแรมอินทาอีกทีหนึ่งก็มาฟังคุณหมอหลังจากฟังคุณหมอนะครับผม
ครับ
องค์กรของผมนะครับมาฟังคุณหมอเนี่ยเปิดใจทุกคน
ครับ
นะครับเพราะเขาก็คิดเหมือนเราอาจารย์
ฮะ
มาได้ฟังเรื่องราวของวิสัยทัศน์คุณหมอเชิญพวกเรามาเป็นเจ้าของ
ครับ
นะครับเขากลับไปเขาก็ไปชวนคน แล้วก็ลงไปทำงานร่วมกับเขา
ครับ
หลังนั้นก็เข้า center เป็นวัฏจักรเลยอาจารย์
ครับ
ตอนนี้ครับ
บรรยากาศของทีมมีผลไหมฮะ
มีครับผม
บรรยากาศ ครับ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับบรรยากาศของทีมนะครับ
ครับ ครับ
บรรยากาศก็คือ เราจะสร้างพลัง
เอออยากรู้สร้างบรรยากาศยังไง
ต่อเนื่อง ครับก็ ในกลุ่มของเราเช่น Center ต้องคึกคัก
อืม
มาที่นี่มาที่โรงแรมอินทราก็ต้องคึกคัก
ครับ
หลังจากเสร็จ ประชุมนะครับเราก็มีวง after ข้างล่าง
อา
เป็นกลุ่มเราเพื่อสร้างพลังสร้าง
ครับ
ไฟนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้าน
ครับ
นะครับ เราจะ ให้เขาอยู่ในบรรยากาศ
ครับ
อยู่ในบรรยากาศกิฟฟารีนตลอด
ครับ
นะครับ ก็อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมมีแนวคิดว่าเรามาประชุมเนี่ยเหมือนเรามาอยู่ในเตาหลอม
ครับ
นะครับ เหมือนเราเป็นก้อนถ่านก้อนหนึ่งที่อยู่ในเตาอะครับ
ครับ
ถ้าก้อนถ่านก้อนนั้นกระเด็นออกจากเตาเนี่ยมันพร้อมที่จะมอดได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
แต่วันนี้นะครับ ถ้าเราเป็นก้อนถ่านเล็กเราต้องเข้ามาอยู่ในเตา
อืม
จะได้มีไฟ
อยู่ตลอด
นะครับ มีไฟอยู่ตลอดครับอาจารย์
ครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรายึดถือว่าวิธีคิดมาวิธีการก็จะมานะถ้าวิธีคิดมาวิธีการมาแล้วเราสร้างบรรยากาศได้ดีพลังทีมก็จะเกิดขึ้นด้วย
ครับ ครับ
นะนั่นคือเทคนิคที่เราใช้นะครับจนในที่สุดก็
ครับ
คว้าชัยชนะอันดับที่1ในตำแหน่ง Gold Star ไปเที่ยวสิงคโปร์กับกิฟฟารีนเป็นยังไงฮะประทับใจอะไรไหมไปเที่ยวกับกิฟฟารีนครั้งนี้
ครับ ครับ ก็สิ่งที่ประทับใจเนี่ยมากเลยอาจารย์ เพราะว่า นะครับเราก็เคยไปต่างประเทศหลายๆ ครั้งแต่ไปกับคุณหมอเนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกับ ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดคุณหมอ
ครับ
ได้คุยคุณหมอได้แลกเปลี่ยน แนวคิดกับคุณหมอ
ครับ
นะครับ เหมือนกับ คุณหมอได้ มาพูดมาคุยเหมือน ไม่เห็นแปลกเลยครับว่าทำไมกิฟต์เรียนเขาถึงโตได้ขนาดนี้ เพราะคุณหมอนะครับไปนั่งในใจสมาชิกได้เราคิดแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
คุณหมอได้ใจอ่ะ ถ้าได้ใจทุกอย่างมันง่ายหมดนะอาจารย์
ครับครับ
เหมือนกับถ้าได้ใจแล้วเนี่ย เรียกว่าตายแทนเราได้เลยนะ เราคิดแบบนี้
ครับ ครับ
อ๋อถึงว่าคุณทำไมหลาย ๆ คนถึงรักคุณหมอ
ครับ
เราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เรารักคุณหมอครับ
ครับ
นะครับ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเป็นกันเองมาถ่ายรูปกับพวกเราถามทุกสุขดิบ
ครับ
แล้วก็ ปาร์ตี้สนุกสนานกับพวกเรา
ครับ
นะครับ เรามีความรู้สึกนะครับ ประทับใจคุณหมอ
ถ้ามีคนเขามาถามคุณสมพรบอกโอ้คุณสมพรฟังคุณสมพรเล่าแล้วเนี่ยอยาก ไปต่างประเทศกับกิฟฟารีนจังเลย มีอะไรจะแนะนำเขาไหมครับว่าถ้าเขาอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับกิฟฟารีนเขาต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับ ครับสิ่งแรกก็คือเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน
ครับ
นะครับ กติกาการแข่งขันเขาก็ต้องศึกษานะครับว่า
ครับ
เขาแข่งขันจากช่วงไหนถึงช่วงไหน เราต้องมีการวางแผนร่วมกับ upline
ครับ
ผมเองติดท่องเที่ยวต่างประเทศผมก็วางแผนร่วมกับ upline ของผม
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัดสินใจลงมือทำแบบเอาจริงเอาจัง
ครับ
นะครับทำเต็มที่มันก็ได้เต็มที่แหละครับเหมือนเราเตะฟุตบอลใส่กำแพงอาจารย์
อืม ฮะ
เราเตะไปแรงมันก็เด้งมาแรง
ครับ
นะครับ เหมือนกับเราทำเต็มที่เราก็ได้เต็มที่
ครับ
ถ้าเราทำหยอแยะมันก็ได้หยอแยะนะครับอาจารย์
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเรามีเป้าหมายอยากไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยขอให้ตัดสินใจทำเอาจริงเอาจังแล้วมีเป้าหมายวางแผนร่วมทีมผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศได้ทุกคนครับ
ครับไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ยากเลยครับ
ครับนั่นก็คือสิ่งที่ต้องบอกว่าคนเคยมีประสบการณ์มาแล้วและสำหรับต่างประเทศกับกิฟฟารีนเนี่ยเป้าหมายต่อไปของคุณสมพรวางแผนจะไปเที่ยวที่ไหนกับกิฟฟารีนบ้างฮะ
ครับ ไปเที่ยวต่างประเทศกับกิฟฟารีนเนี่ยผมต้องไม่ไปคนเดียวละ ต้องพาทีมงานไปอย่างน้อย10คน20คนละ
นี่คือเป้าหมายแล้ว
นะครับเป้าหมายตั้งเป้าหมายร่วมกับองค์กรทีมงานตอนนี้
ครับครับ
นะครับแล้วทีมงานก็มีไฟ แล้วก็ทีมงานก็ตัดสินใจลุยเต็มที่นะครับแล้วก็มีความสุขครับเห็นทีมงานมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศกับเรา
ครับ ครับ
นะครับเชื่อว่ารอบหน้าเนี่ยก็จะมีทีมงานและองค์กรไปด้วย มากเลยอาจารย์
ครับยังไงก็ขอให้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะครับ
หลายคน ครับ
ในช่วงหน้าครับเราจะมาคุยกับคุณสมพรต่อว่าธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนที่บอกว่าตอบโจทย์ชีวิตและให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณสมพรวันนี้คุณสมพรได้อะไรจากธุรกิจกิฟฟารีนไปแล้วบ้างช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนแคลดิแม็ก600ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ